ไหว้พระธาตุพนม ชมวัตถุโบราณ มันแกวรสหวาน สำราญชายโขง จรรโลงวัฒนธรรม 10 ปีจังได้มาเห็นหน้า 20 พรรษาจังได้เดินทางร่วม ใจประสงค์ไม้จังได้แบกขวานมา ใจประสงค์ปลาจังแบกแหมาพร้อม ใจประสงค์ส่งกางเกงกะซื้อใส่ ใจประสงค์ต่อตั้งบุญจังอยู่ซ่อนสู่ท่านเอ๋ย แม่นสิมีความรู้ปานดังสัพพัญญู คันบ่มีไผสู่บ่ฮ้อนขึ้น เปรียบคือหัวแหวนตาตรูควานโลก ทองบ่ฮ้องฮับพื้นสิเฮืองได้บอนจังใด เฮาชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร คณะวิทยาการจัดการ โดยการนำของนักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่ 2 หมู่เรียนที่ 1 ขอต้อนรับคณะอาจารย์เพื่อนพ้องน้องพี่ ชาวแอ่งสกลสุผู้สุคนเด้อ เข้าสู่การแสดงเรื่องราว ของตำนานองค์พระธาตุพนมได้แล้วครับ